โยโยโย่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม tata az TV วันนี้เรามาอยู่ใน Loomian Legacy เหมือนเดิม แต่เราก็ไม่รู้ซะด้วยสิจะทำคลิปอะไรลง เราก็ลงแต่ Loomian ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ นี่เราก็จะมาหาตัวใหม่กันนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ตัวเลยสี่ธาตุ อ่ะ สังเกตไอ้ร่มนี้ไว้นะ นี่ร่ม แล้วก็โคมไฟเนี่ยโคมไฟข้างบน แป๊บนึง มังกรกิกะมากเลย นี่ครับ สังเกตร่มไว้นะ เดี๋ยวคอยดูตอนเห็นนะ อ่ะแล้วก็โคมไฟด้วย อ่า นี่ไงโคมไฟเจอแล้วนี่ เห็นไหมสีมันจะแตกต่างกันมากเลย ตัวที่เป็นมอนจะสีแดงเข้มเลย โอเคครับ ก็ดูจากหน้า ตัวนี้ก็น่าจะเป็นธาตุไฟแหละ ไป ไปตัวต่อไปกัน โอเคครับ ไป เราก็จะไปหาตัวต่อไปกัน ก็อย่าลืมดูไอ้นี่ด้วย ไอ้ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ ของบ้านบ้านเขา โอเคครับ ไป ไปหาอันต่อไป อ่ะ แล้วตอนนี้เจอตัวที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ เป็นร่ม นี่ครับ กดเลย ตอนนี้ผมก็หามาหกนาทีแล้ว ยังไม่เจอเลย อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว นี่ครับ โอเคครับ เราก็จะไปดูกันว่าแต่ละตัวเป็นท่าอะไรกัน ไป ไปดูกัน เริ่มจากตัวแรกนะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำ โอเคครับ เอ้ย กดผิด อ่า นี่ธาตุน้ำ สแต็กก็จะเหมือนเป็นสายกายภาพเลยครับ โอเค อันนี้ก็เล่นได้สองสาย ตี ตีเวทแล้วก็ตีกาย โอ้ แต่ดาวก็แย่อยู่ ตัวต่อไปก็จะเป็นธาตุพิษนะครับ น้องก็จะเป็นตีเวท เอ้ย <laughs> ก็เร็วอยู่นะ เหมือนเร็ว วิ่งเร็วด้วย โอเค ตัวต่อไปก็นี่เลยครับ ตัวที่เราได้มาเมื่อกี้ เป็นธาตุพลังจิต สายตีเวท ออกแนวแท้งมั้ง เออ นั่นแหละ โอเคครับ เราก็จะไปพัฒนาร่างกันเลยนะครับ พัฒนาร่างก็เลเวลยี่สิบห้ากันทุกตัวเลย ไป ไปกัน อ่ะเดี๋ยวผมขอใหม่แล้วกัน เสียงตัวนี้ร่างสองผมไม่ค่อยชอบเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเสียงนี้แล้วกัน ไปดูกัน นี่แหละมันต้องแบบนี้แหละ โอเค เราก็จะมารีวิวร่างสองกันนะครับ ว่าเวลาพัฒนาร่างแล้วจะเป็นท่าอะไรกัน ไปครับ เริ่มจากไอตัวเมื่อกี้เลยแหละแทงแทงโอเค กลายเป็นธาตุพลังจิตกับ normal นะครับ นี่ stat ก็จะประมาณนี้ เน้นถึก เออ นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นร่มนะครับ ร่มก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืด ก็จะเป็นสายกายภาพ นี่แหละ เดินขาเดียวซะด้วย ตึงเกิน แล้วก็เป็นการกายภาพนะครับ ออกจะถึกนิดหน่อยนะ โอเค ตัวต่อไป ตัวนี้ก็จะออกเป็นพิษมังกรนะครับ นี่ เป็นท่ามังกรด้วย เหมือนมังกรตรงไหนวะ เออ เหมือนปลาไหลอ่ะเอ้ย ไม่ใช่ปลาไหล เออ ช่างไหม จะน้องก็จะเป็นสายตีเวทนะครับ แล้วก็บวก speed ด้วย เร็วอยู่นะตัวนี้ แล้วก็ตัวท้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นธาตุไฟกับแสงนะครับ นี่ เป็นโคมไฟ นี่ เน้นตี ตีเวท แล้วก็เหมือนจะตีกายด้วยนะ แล้วก็เพิ่ม speed ก็นี่ครับ ตามนี้เลยแต่ละตัว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย เพื่อติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปหน้า ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ที่จริงเหรอมีเยอะแหละ แต่ไม่รู้จะทำอะไรดี แม่จะไปไหนก่อนแป๊บนึงอย่าพึ่ง ก็ถ้าใครจะทำสาย พี วี พี นะครับ แต่ค่าพลังแย่เกินไปอ่ะ คุณก็ดูตัวนี้เป็นตัวอย่าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบ speed ตีกายนะครับ อันนี้ อ่ะ แต่คุณดูสิ่งที่ผมอัพนะ ตัวนี้ อ่ะ อย่างเช่นผมอัพม่วงอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็สามารถดูดค่าพลังจากไอ้ตัวนี้ได้ อ่ะ ดูนะ นี่ ดีเลยกำลังลดนี่ครับ อ่ะ เห็นไหม เราสามารถเอามาได้แล้วก็สามารถปรับค่าพลังใหม่ได้ นี่ ส่วนถ้าถามว่า เอ๊ะ ทำไมคนบางคนทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องมี game pass ตัวนี้ครับ นี่ ห้าสิบโลเลย อ่า อย่างเช่น ของเราเป็นสายตามนี้ใช่ไหม นี่ เอานี่เลย ผมก็จะอัพ speed ไปเลย นี่ สองร้อย แบบนี้ แล้วก็ตีกายภาพ สองร้อย ที่เหลือก็จะเอาไปลงที่เลือดกับมานานะครับ อ่ะ ผมจะเอาเลือดที่ เจ็ดสิบ ที่เหลือก็มานาครับ ได้ละ โอเค แยกย้าย ไปแล้ว บ๊ายบาย